ทาวน์โฮมพรีเมียมบนถนนสุขาภิบาล ห้า ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนเพียงแค่ หนึ่ง กิโล กับโครงการ โกลเด้น ทาวน์ วัชรพล บ้านหลังนี้เป็นบ้านสุดพรีเมียม ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ บนเนื้อที่ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา เจ้าของเนี่ยเปลี่ยนเกือบทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านห้องครัวนะคะ ก็ปูกระเบื้องอิตาลี พร้อมชุดเคาน์เตอร์ พร้อมใช้งานแบบนี้เลย บ้านสวยๆ แทบจะไม่ค่อยได้เข้าอยู่ จุดเด่นของโครงการนี้คือ floor to ceiling ที่สูงมาก สูงพอที่จะมีห้องพระหรือห้องเก็บของด้านบนไว้แบบนี้ ส่วนห้องนอนใหญ่ก็กว้างขวาง built-in ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งจาก เอส บี Furniture ผ้าม่านสวยๆทั้งห้อง ในห้องนอน master ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ และในห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนที่สอง ที่ built-in ตู้เสื้อผ้า โต๊ะและเตียงไว้ครบหมดเลย และในไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ทั้ง สาม ห้องก็คือ เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ไว้ให้ใหม่ทั้งหมดเลยสวยๆแบบนี้ค่ะ และห้องสุดท้ายก็คือห้องแต่งตัวที่บิวตู้เสื้อผ้าไว้เต็มแผงแบบนี้ ใครสนใจติดต่อเมย์ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สามจุดสี่ ล้านบาท